อืม เป็นก่อนหลังใช่ไหมก็จะเป็นหูอื้อก่อน พอสักพักหนึ่งเราก็พยายามแบบกลืนน้ำลายลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เพื่อจะให้น้ำในหูเนี่ยคือให้มันเท่ากันหรือว่าได้ยินเสียงอะไรเงี้ยพอสักพักมันก็จะวีดขึ้นมาเลยอะค่ะคือจะไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วก็เอ่อเวลาก้มลงเนี้ย มันก็จะเวียนหัวหน้ามืด
อืม อืม
เงยขึ้นมาก็จะเห็นดาวแบบเต็มท้องฟ้าเต็มหน้าเลยเขาบอกว่า
เออ
อะไรนะที่ว่าเห็นดาว
เห็นดาวเป็นยังไงรู้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นบ่อยวันหนึ่งกี่ครั้ง
<laughs> ค่ะค่ะ เอ่ออันนี้เป็นบางครั้งอาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณสองครั้งสามครั้ง
โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นตอนไหน
ค่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา
ค่ะ
อ่าฮะแล้วส่วนไออาการภูมิแพ้แพ้ผื่นแพ้อากาศนี่
ก็เอ่อเป็นแพ้อากาศนี้เป็นมานานมากแล้วก็ตั้งแต่เอ่อ
ครับ
อายุประมาณ ประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นสิบปีแล้วอะค่ะคือมันนานมากแล้วอะ
อืมอืม
จนจำไม่ได้ว่าตัวเองเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่แต่ว่าก่อนที่จะมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีครอบครัวใช่ไหมคะก็เริ่มเป็นตั้งแต่ตอนนั้นคืออยู่อากาศเย็นๆนี่ไม่ได้เวลาฝนจะตกหรือว่าอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือผื่นมันจะขึ้นตามข้อศอกตรงขาหนีบขาอ่อนส่วนไหนที่เนื้ออ่อนๆเนี่ยค่ะคือมันจะขึ้นเป็นผื่นคันขึ้นแล้วก็เอ่อมันจะเวลาเราเกาอ่ะมันก็จะลามไปทั่ว
อืม อืมอืม เอ่อ
ชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าเอ่ออะไรนะลมพิษใช่ไหมคะ
เป็นลมพิษเอ่อ
อ่าค่ะ แล้วก็ย่าย่าก็จะเอาเอ่อใบพลูกับ อะไรนะปูนใช่ไหมคะ
ปูน
อ่า
ปูนแดงนะฮะอ่าฮะ
ค่ะ มาทาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาอยู่กรุงเทพเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปหาใบพลูที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ตลาดภูอะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่รู้จัก เพราะทำงานแล้วก็เข้าบ้านอย่างเดียวก็จะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนค่ะ
ครับ อืมก็คืออาการภูมิแพ้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่างั้นนะครับมันก็ไม่หาย
ค่ะ ไม่หาย
เป็นขึ้นก็ทายา
ค่ะทายาแล้วก็เอ่อหมอจะให้ยาแก้แพ้อากาศมาเม็ดเหลืองๆใช่ไหมคะ
อ่าเม็ดเหลืองๆอ่าฮะ
อันนี้ก็จะทานประจำมากทานแล้วก็จะง่วงทำงานก็จะไม่ค่อยได้สติแล้วก็จะเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะง่วง
จะง่วงๆหน่อยอ่าซึ่งยาแก้แพ้เนี่ยผมเห็นขายเป็นเหมือนกลายเป็นยาสามัญประจำบ้านไปเลยฮะคุณหมออาจารย์นะ
ค่ะก็เป็นยาสามัญประจำบ้านสามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านทั่วไปเพราะว่ายาพวกนี้มันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
เออ ครับ
ถ้าเราระมัดระวังรู้ว่ากินแล้วง่วงนอนก็อย่าไปทำงานกับเครื่องจักรหรือขับรถ
อืม
นะฮะแต่ว่า
แต่ก็กินต่อเนื่องได้
คะ
กินต่อเนื่องได้เหรอฮะอาจารย์
เอ่อจริงๆมันก็ไม่ควรกินต่อเนื่องอะถ้าไม่แพ้มันก็ต้องหยุดกินเพราะอันนี้มันเป็นยาระงับอาการเราก็กินเฉพาะเมื่อมีอาการนะฮะ
อืม ครับ อือฮึแล้วก็มีอาการอย่างที่คุณกิ่งแก้วบอกก็คือมีเสียงหลิ่งน้ำในหู
เอ่ออันนั้นนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับหูชั้นในหูชั้นกลางอักเสบนะคะ
ครับ
ที่มันทำให้แรงดันในหูสองข้างไม่เท่ากันมันก็จะเกิดอาการวิงเวียนหน้ามืดอย่างที่ว่านะคะแต่ไม่ถึง
ไปหา มีไปเอ็กซเรย์ไหมฮะ
ฮะ
ไม่ได้เอ็กซเรย์ค่ะ
ไม่ได้เอ็กซเรย์อะไร
ไปแต่หาหมอประกันสังคมธรรมดา
อ๋อไปหาประกันสังคมธรรมดา
กับโรคหมุนใช่ไหมฮะ
เอ่อ
มีหมุนไหมฮะหมุนแบบ
มีค่ะมีช่วงเอ่อช่วงที่เป็นหนักๆเลยเมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะก็จะเป็นหนักมากก็คือขั้นว่าเอ่อเวลาเรานอนลงอย่างเงี้ยคือทำงานเยอะมากใช่ไหมคะพักผ่อนก็น้อยด้วยผสมกับอาการที่เป็นด้วยก็เอ่อพอนอนลงเนี่ยบ้านนี่ก็จะหมุนพอหลับตาก็ยังหมุนลืมตาก็หมุนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหมุนแบบนี้ฮะ
อืม
ก็จะ
ก็
ก็ก็อันนี้ก็อาจจะเกิดจากการพักผ่อนด้วยนะฮะอาจจะมีการอักเสบนะฮะ
มี
อืม
ทำให้ความแรงดันในในหูไม่เท่ากันมันก็จะมีอาการพวกนี้อยู่
ครับ ยาที่คุณหมอให้ จะเป็นยาประเภทอะไรฮะ
ยาที่ให้ส่วนใหญ่จะเป็นยาแก้เมาอะนะฮะแก้วิงเวียน
อ๋อเป็นแก้วิงเวียน
เหมือนเป็นชนิดเดียวกับยาแก้เมารถอะนะฮะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้คู่คู่ไปกับยาที่ไปช่วยขยายหลอดเลือดในหูชั้นกลาง
อ่าฮะ
นะฮะ
เสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ค่ะ
ข้อเข่านี่มา มายังไงฮะ
พอเอ่อเรื่องภูมิแพ้หายไปแล้วก็ไซนัสอักเสบก็หายไปที่เนื่องจากทานน้ำมังคุดด้วยแล้วก็บิมสีเขียวด้วยใช่ไหมคะแบบแคปซูลทานไปประมาณสองสามกระปุกก็คืออาการพวกนี้หายไปหมดแล้ว
อืมอืม อืม
นี่เกิดมาแบบเราทำงานหนัก เยอะเกิน
ครับ
ทั้งขับมอไซค์ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ
อืม
ก็เอ่อเรื่องข้อเข่าก็มีปัญหาขึ้น
อืม
นี่ก็มาทานบิมสีชมพูค่ะได้กระปุกแรกก็
อืม
ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็หายไปไปไหนทำอะไรนี่ก็คือแบบจะไม่ปวดเวลาเป็นเอ่อเวลา เรานั่งทำงานอยู่เนี่ยค่ะคือนวดแผนไทยนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
นวดแผนไทยคือนวดให้เขาไปเนี่ยคือเรานั่งทับข้อตัวเองอ่ะมันก็จะปวดที่เข่าแล้วก็จะมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเราไปแนะนำลูกค้าเขาลูกค้าเขาก็ไม่เชื่อเพราะเราก็เป็นอยู่อะไรเงี้ย
เออนั่นน่ะสิเป็นถึงหมอแล้วอ่ะไปนวดให้เขาตัวเองยังไม่ดีเลยจะไปให้นวดให้เขาได้ไง
ค่ะ
เออเออ
ก็แนะนำเข้าไปเขาก็ไม่เชื่อบอกหมอยังเป็นเลยอ๋อตอนนี้หมอกำลังทานอ่ะบิมสีชมพูอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อบอกลูกค้าเลยเหรอฮะเออ
ก็ตอนนี้ ค่ะบอกด้วยแล้วก็บอกว่าก็ดีขึ้นแล้วนะนี่นี่ดีขึ้นเยอะมากเลยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนักยิ่งกว่านี้อีกถึงขั้นแบบว่าคือจะเอ่อลงจากเตียงเนี่ยจะต้องยกขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ภูมิแพ้หายไป
ค่ะ ไซนัส
อาการในหัวอ่าในหู
ค่ะน้ำในหูไม่เท่ากันก็คือแบบเสียงดังในหูมันก็หายไปตอนนี้ก็ไม่เป็น
ไม่ได้ทานยาเลยละ
ค่ะไม่ได้ทานยาอะไรเลยค่ะ
มันเป็น
อ่ายาหมอนี่เขาจะไม่ให้มาค่ะคือเขาจะไม่บอกเลยว่าน้ำในหูที่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดเขาจะบอกว่า
อืม
เออเราเป็น
กินตอนเวียนนะ
ค่ะใช่
เออ
ยาให้ยาแก้เวียนศีรษะมาแล้วก็ลดน้ำมูกแก้แพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้ผื่นคัน
ก็คิดว่าเป็นหวัด
ค่ะใช่
เอออาจารย์ครับ